ค่ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ อี พี สาม เรามาเจอเจอกับ Pook puy เข้าครัวนะคะ วันนี้ปุ๋ยจะพาเข้าครัวตอนเช้าตู่กันเนาะเพื่อนๆเนาะ อ่า เมนูที่ปุ๋ยนำมาเสนอเพื่อนๆวันนี้ เมนูแรกนะคะ หลนไข่มดแดงค่ะเพื่อนๆนะคะ เราจะมาดูเครื่องปรุงกันก่อนเนาะ ก็จะมีไข่มดแดงนะคะ ไข่ไก่สองฟอง มีหอมแดงนะคะ กระเทียม ใบแมงลัก เกลือ หนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอย ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ อ่า ก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้คือแบบปุ๋ยรอเนาะเพื่อนๆเนาะ รอรังมดแดงที่ที่บ้านนะคะ ให้ให้ไข่มันโตก่อนนะคะ อันนี้คือปุ๋ยไม่ได้ไปซื้อมาจากตลาดเนาะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณตีห้าครึ่งนะคะ แล้วก็จะตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ครัวก็จะประมาณนี้นะคะ ครัวปุ๋ยนะคะ ส่วนมากก็จะใช้ถ่านเนาะ แต่วันนี้ตอนเช้าเนาะ ปุ๋ยก็จะใช้แก๊สก่อนนะคะ เป็นครัวแบบบ้านๆนะคะ สไตล์แบบลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยนึง เป็นแนวอินดี้อินดี้นะคะ ชอบอะไรประมาณนี้เนาะ อ่า น้ำเราเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ เราใส่หอมแดงก่อนนะคะ ปุ๋ยจะไม่มีคนถือกล้องให้เนาะ ก็จะถือเองนะคะ หอมแดงกระเทียมนะคะ ใส่หอมแดงกระเทียมนะคะ น้ำเดือดแล้ว เพื่อนๆก็รอสักพักหนึ่งนะคะ คือส่วนมากปุ๋ยจะใช้ถ่านเนาะเพื่อนๆเนาะ ปุ๋ยจะเอาขี้เถ้าถ่านของปุ๋ยก็คือไปทำสวนต่อนะคะ นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็รอสักพักนะคะ ให้หอมกับกระเทียมกลิ่นออกก่อนแป๊บหนึ่งนะ เพื่อนๆเทไข่ลงไปเลยนะคะ ไข่ไก่สองฟองนะคะเพื่อนๆ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่เด็กๆทานได้นะคะเพื่อนๆ ตอนเช้าๆนะคะ คุณพ่อบ้านไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สดร้อนๆก็คล่องคอนะเพื่อนๆเนาะ พอเราคนให้ไข่มันยังไงล่ะคะ แตกตัวนะ เพื่อนๆก็ใส่ไข่มดแดงที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ นี่ ปุ๋ยหามาเองกับมือนะคะ นะ ตัวเล็กตื่นแล้วเนาะ ตื่นแล้ว ตัวเล็กตื่นแล้วนี่ไง เมนูนี้ตัวเล็กก็ทานได้นะครับ ระวังนะคะ อย่าอย่าปิดฝานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว อ่าไข่มันจะปูนหม้อเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่นะคะมานี้ นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนะคะ ซอสหอยหนึ่ง ซีอิ๊วขาว เพื่อนๆก็คนเลยนะคะ หลนไข่มดแดงนะคะเพื่อนๆ เมื่อเย็น นี่ปุ๋ย ก้อยไข่มดแดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเน้นหาวัตถุดิบเองนะคะเพื่อนๆ ตามสไตล์เนาะ <laughs> แล้วแต่นะคะ ใครชอบที่ตลาดก็ไปที่ตลาดนะคะเพื่อนๆ ไม่เล่นนะครับ เนี่ยผู้ช่วยกุ๊กน้อยเพิ่งตื่น ตื่นเช้านะคะ ลูกชาวสวน ตื่นเช้าหน่อยเนาะ สุกง่ายค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนๆก็ใส่ใบแมงลักปิดท้ายเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ นี่ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อืม เป็นเมนูง่ายๆ รวดเร็วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรา ยกมาเสิร์ฟกันนะคะเพื่อนๆ นะนี่เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ ถ้าคนโตนะคะ คนโตก็จะเพิ่ม ชะอมนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ตำพริกใส่เพิ่มความเผ็ดเนาะ มันจะอร่อยมากเลยนะเพื่อนๆนะ ลองทำดูนะคะ ง่ายไหมคะเมนูที่ปุ๋ยนำมาเสนอเนาะ ง่ายๆเนาะเพื่อนๆ แต่อร่อยนะคะเพื่อนๆ โปรตีนเยอะค่ะ นะคะ เนี่ยเด็กๆเนี่ยทานได้เลยค่ะ ชอบทานเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ทานง่ายนะคะ อ่า เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ โอ้ร้อนเลยควันขโมงโฉงเฉงเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ เช้าๆนะคะ กับบรรยากาศแบบท้องทุ่งนาเนาะ กระท่อมน้อยกลางสวนน้องน้ำมนต์นะคะเพื่อนๆ ลองทำดูกันนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็ แค่นี้เนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> ไปทานก่อนนะคะ แม่ครัวหิวมาก <laughs> ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆนะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามไว้นะคะ แล้ว อี พี หน้า Pook puy เข้าครัวจะพาเพื่อนๆไปชมสวนผักปลอดสารสวนน้องน้ำมนต์กันนะคะ ขอบคุณนะคะ อี พี นี้บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ